One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
อ่า ต่อไปนับภาษาไทยภาษาไทยหนึ่ง
สองสาม
ไม่ได้ยินไอ้ดีมเลยอ่ะ
สี่
ไอ้ดีมมาทำอะไร
ห้าห
หกเจ็ด
แปดเก้าสิบ
ไอ้ดีมอ่ะต่อไปไอ้ดีมละไอ้ดีมนับหัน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 ไอ้ดีมเหมียนนะหันหัน
อีเออสาระ
เออไอ้ดีมนับไอ้ดีมนับหนึ่ง
สองสาม
นับนับเลขนับเลขอ่ะนับ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หนึ่งมีไหนหนึ่งมีไหนนับหนึ่งก่อน
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
นับอะไรเอาเล่นกล้อง
สาม
อ่าต่อไป ต่อไป
สี่ห้า
นับอะไรนับอะไร
หก
ซิทอัพกะ
เจ็ดแปดเก้าเก้า
หันหันเอ๊ะ
เอาอะไรหนึ่ง